MP วัน Pro MP วัน Standard แตกต่างกันยังไงเนี่ยหมวกบล็อกหมวกบางใบพอมันโดนความเย็นจัดๆเข้าให้เนี่ยโดนกระแทกปั๊บ crack เลย Impact กระแทกออกแบบมาไว้ค่อนข้างดี มาดูกันมาตรฐานเนี่ยดูในหมวกได้ อี เอ็น หนึ่งหกสี่เจ็ดหนึ่ง ปี สองพันสิบสี่ นี่ใช้ในไฟป่านี่แสดงว่าดับไฟป่าได้ อี เอ็น หนึ่งหกสี่เจ็ดสาม ปี สองพันสิบสี่ อันนี้เป็น สำหรับกู้ภัย น่าแสดงว่าตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับการกู้ภัยได้นะครับยังมีเลนอีกเลนก็จะว่าไป หนึ่งหกหก สองพันหนึ่ง ก็จะเป็นตัวเนี้ย กันสะเก็ดกันกระแทกหรือสะเก็ดต่างๆเนี่ยป้องกันไม่ให้เข้าดวงตาได้แล้วตัวมันไม่แตก ผลิตจากโพลีคาร์บอเนตนะ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันมาตรฐานของเขาเนี่ยเขาทำการทดสอบได้ทั้งสองแบบเนี่ยสิ่งที่เอาที่เหมือนกันก่อนสามารถทำงานที่ติดลบยี่สิบองศาเซลเซียสได้หมายความว่าอะไรเนี่ยหมวกบล็อกหมวกบางใบพอมันโดนความเย็นจัดๆเข้าให้เนี่ย โดนกระแทกปั๊บ crack เลย กระแทก ออกแบบมาไว้ค่อนข้างดีส่วนทนความร้อนเหรอก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบสบายสบายองศาเซลเซียสทรงหมวก ไม่โลนและจะมีขอบสันต่างๆนี่เพิ่มความแข็งแรงจากการทนแรงกระแทกจากทั้งมุมตรงมุม มุมมุมโค้งนะ นะฮะมันจะทนได้สูงมากเดี๋ยวเราไปดูใน standard เอาคราวนี้ MP วัน Standard กับ Professional เนี่ยเราจะเห็นว่า ทางน้องๆผมเรียกว่าเป็นหูกระต่ายนี่หูกระต่ายคู่จริงๆแล้วหูกระต่ายตรงนี้ข้างในจะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ สำหรับคนหัวร้อนไหม เป็นไปได้นะครับมันเวลาทำ activity เนาะและด้านหลังเขาก็จะมีรูระบายอากาศรูรูระบายอากาศข้างหลังด้วย อันนี้แต่ตัวของ MP วัน Standard จะไม่มีขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานแล้วแต่ แล้วแต่ user เนาะแถบซ่อนแสง Standard จะเป็นสี สีเงินจริงๆแล้ว Standard ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินแต่นี่ขอเป็นสีเขียวมานะครับ ที่ ที่จับกับไฟฉายนะครับ มีเหมือนกันทั้งคู่ ไม่ต้องไปซื้อตัวมาติดและเพียงแต่ไฟฉายอาจจะไปซื้อเมาส์มาติดกับไฟฉายเพื่อให้มาติดกับหมวกนะครับมาดู ด้านล่าง ตัวนี้จะเห็นว่ามันมันขยับได้ ขึ้นอยู่กับด้านสันฐานของกะโหลกศีรษะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ปรับได้จาก ห้าสิบสองถึงหกสิบสี่เซนติเมตรเส้นรอบวงเวลาเขาปรับเนี่ยเขาจะ รัดเป็นเฉียงลงไปนะฮะไม่ได้รัดรอบศีรษะตรงๆนะ เวลารัดศีรษะเนี่ย ถ้าแนวถ้าแนวนี้ก็คือประมาณ รัดลงไปอย่างนี้ ไม่ใช่รัดอย่างนี้นะ อย่างนี้หมวกอะไรก็เวลาล้มเวลาคว่ำหน้าเราก็ล้มหมด มันจะหลุดออกจากหัวเขาจะรัดตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็จะปรับลงท้ายทอยนะครับ แล้วก็บิด ให้กระชับ ปุ่มบิดจับก็ค่อนข้างสะดวก จับได้ใส่ถุงมือ อันนี้ไม่ใช่ถุงมือดับเพลิงนะถุงมือกู้ภัยก็จะเป็นหนัง นะครับ แล้วก็จับได้ อันนี้เราก็จะมี อนาคตมีผ้าปิดคอได้สำหรับบาง บางประเทศที่เขาต้องการผ้าปิดคอเราก็มีตัวแพ็คสำหรับเติมผ้าปิดคอ ส่วน คลิป เวลาอยู่ที่หมวกเนี่ยทำง่าย จิ้มเข้าไปตรงตรงคางปุ๊บดึงมันลงปั๊บ ตำแหน่งปั๊บกดปุ๊บหลุดสามารถจะ release ออกได้โดย ทันทีนะครับ โดยรวมแล้วหมวกสองใบนี้ Standard กับ Professional เนี่ย น่าจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ระบบการระบายอากาศที่แตกต่างกัน นะครับ อ๋อ ด้านไหน ด้านในนี่เหมือนกันนะ คุณสามารถที่จะถอด ชิ้นศีรษะตัวนี้ออกมาได้ อันนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไปซักไง มันซับ มันซับเหงื่อคุณไปเยอะแล้ว นะครับ คุณก็สามารถถอดซักได้ นะครับ แล้วก็ติดไป ด้านในเป็นโฟมกันกระแทก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะซอฟต์แรงของคุณลงมาเยอะพอสมควรจากการกระแทกจากด้านบน จุดต่างๆ ถูกทำลายได้ เพราะว่า ถ้ามันทำลายไม่ได้ มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะปล่อยแรงเข้าสู่คอเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะถูกทำลายได้คืออาจคือมันอาจจะสามารถหลุดได้นี่เราก็วางเข้าไป เรียบร้อยเหมือนกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นโดยโดยรวมแล้วก็ แล้วแต่จะชอบ นะครับ ส่วนเฟซ รุ่นนี้ ใส่แว่นก็ได้นะครับ ของเราเนี่ยใส่แว่นแบบผมเนี่ยได้ ถ้ากว้างเกินไปเนี่ยก็คงไม่ได้ แว่นกลางๆเล็กๆนี่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณต้องการที่เป็นเฟซชิลด์คุมก็ได้อีก มันเป็นเวอร์ชั่นที่ ที่เป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการคุมเต็มหน้า อันนี้คุมปิดป้อง แค่ดวงตา โอเคป่ะ ถูกเก็บขึ้น ภายใต้หมวก เพื่อป้องกันการ ขีดข่วน แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นข้อข้างนอกก็ระวังนิดนึงเรื่องการขีดข่วนจะ เกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายนะ โอเค ขอบคุณครับ จบ